อัปเดตราคาโรงแรมกักตัว ASQ ALQ เข้าไทยตั้งแต่ 1 เมษายน 64 เริ่มใช้ได้เลย ประเทศที่โควิดกลายพันธุ์ คือหมายความว่าถ้าอยู่ในประเทศเหล่านี้เข้าไทยก็ยังต้องกักตัว 14 วันอยู่ ก็คือ 16 วัน 15 คืนเท่าเดิมนะครับ อันนี้รูปที่เราแคปมาจากวิดีโอ ตรงเนี้ยผู้เดินทางจากประเทศที่มีรายชื่อที่บอกเนี่ยหลัง 1 เมษายน 64 ยังต้องกักตัว 14 วันต่อไป เอาเป็นว่าเป็นแอฟริกาหมดเลย ก็แอฟริกาตอนใต้ แอฟริกาใต้ ซิมบับเว โมซัมบิก บอตสวานา แซมเบีย แอฟริกาตะวันออก เคนยา รวันดา แอฟริกากลาง แคเมรูน คองโก กานา ประเทศที่ตรวจพบใน Quarantine Facility ในประเทศไทยคืออะไร แทนซาเนีย โมซัมบิก ก็ซ้ำกับเมื่อกี้นี้ ก็คือสรุปว่าเป็นแอฟริกาหมดเลย แต่คงไม่ได้ทุกประเทศ เพราะว่ามีประมาณสัก10ประเทศได้นะ แต่ยังไงก็ตามก็คงต้องรอประกาศของทางสถานทูตอีกทีนึงว่าตกลง confirm เอาแค่รายชื่อพวกนี้จริงหรือไม่นะครับ ลิงก์นี้นะครับ gonoguide.com/hotel นะ ตามหน้าจอหรือดูลิงก์ที่ใต้วิดีโอ อันนี้คือการอัปเดตของวันที่ 26 มีนาคมนะครับ ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะเลยนะ น่าจะเป็น 10 อยู่เหมือนกันที่เขาลดราคาลงมาแล้วนะ ยังไม่ครบนะ แต่ว่าก็เยอะอยู่ ตอนนี้ราคาจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ คือทางสบคเนี่ยเขาแบ่งเอาไว้ว่าจะมีแค่บางประเทศที่ยังต้องกักตัว 14 วันอยู่ ซึ่งความจริงคือ 16 วัน 15 คืน ซึ่งยังไม่ได้บอกรายชื่อมาเลยนะ วันที่พูดก็ยังไม่ได้บอก แต่เดาเอาว่าน่าจะเป็นเจ้าเดิมๆ ที่เขาบอกว่าเป็นแบบอะไรอ่ะ มีโควิดกลายพันธุ์หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างแอฟริกา แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะรวมเหมา UK รวมไปด้วยหรือเปล่า ต้องรอติดตามกัน แต่ว่าส่วนใหญ่คิดว่าคงได้ลดเหลือ 10 วันนะ ส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็นราคา 12 วัน 11 คืนนะครับ ฉะนั้นเราจะมี 2 ราคาเลย คือราคากักตัว 14 วัน กับราคากักตัว 10 วัน ซึ่งความเป็นจริงคือตามนี้รู้กันคือบวกหัวบวกท้ายก็เลยจะเป็นตามนี้ เราจะเริ่มต้นจากโรงแรม ASQ ก็คือหมายถึงโรงแรมกักตัวในกรุงเทพและสมุทรปราการก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะมันมี 2 ราคาคือราคาเดิม คือข้างหลังแล้วก็ราคาใหม่ ราคาเดิมคือ 16 วัน 15 คืน แล้วก็ราคาใหม่คือ 12 วัน 11 คืน ตีคู่กันไปเลย ก็ง่ายๆ ก็คือส่วนใหญ่จะลดลงจากเดิมประมาณ 20-30% คร่าวๆนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือพูดชื่อโรงแรมไปเลยละกัน Greenview Hotel นะครับ 23,000 บาท ก็คือเอาพูดแต่ราคาใหม่นะ ราคาเก่าดูเอาตามหน้าจอนะครับ แล้วก็โขไทย Luxury Hotel ละกัน 23,000 บาท คือมันจะมีลิงก์ของ Google Drive ของสบคอยู่ตรงเนี้ย ก็คือเราจิ้มไปมันอาจจะยังเป็นราคาเดิมอยู่นะ อันนี้คือเอาไปรู้จากการที่ส่งอีเมลไปถามเขาอะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราก็คือเอาไว้ดูรูปห้องได้ คือกดลิงก์เข้ามามันก็จะเป็นอันเนี้ยก็คือเป็นรูปภาพให้เราจิ้มไปอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็น เนี่ยรูปภาพประมาณนี้ก็คือให้เราดูพวก รูปห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะราคาเนี่ยยังไม่อัปเดตราคาเดิมอยู่แต่ว่าเรารู้จากการที่ส่งอีเมลไปถาม นะครับต่อเลยก็คืออันนี้ลดจาก 29,000 เหลือ 23,000 นะโขทัย แล้วก็รัตนโกสินทร์จาก 28,000 เหลือ 23,000 แล้วก็ Ibis สุขุมวิท 50 มันมีหลายสาขานะ Ibis เนี่ยจาก 32,000 เหลือ 24,000 ซีตัสสุขุมวิท 11 Bangkok 30,000 เหลือ 24,000 ก็ 20% พอดีเดะ มิลลอฟสาทร 32,000 เหลือ 25,000 ลดไป 7,000 บาท 20 กว่าเลย แล้วก็อ่านว่าไงไม่รู้นะ MII Hotel ศรีนครินทร์จากเกือบ 35,000 เหลือ 25,000 คือบางทีราคาเดิมนี่ก็เป็นราคาเก่านะเพราะว่าไม่ได้ไปตามว่าเขามีลดลงอีกหรือเปล่าฉะนั้นอันนี้คือราคาของครั้งก่อนแล้วก็เทียบกับราคาครั้งใหม่ แล้วก็ Q Hotel สุขุมวิทจาก 32,000 เหลือ 26,000 Ibis Bangkok ข้าวสารเวียงไทย 34,400 เหลือ 26,100 ลดไปเยอะมาก Graceland Bangkok จาก 39,000 เหลือ 26,900 หมื่นกว่าเลยลดไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่เข้าพักแบบเป็นคู่นะไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็พักด้วยกันได้ คืออันนี้ต้องแอบแนะนำกันเลยแหละ <laughs> เรียกได้ว่าพอเราลดราคามาอย่างนี้เนี่ยราคาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่คือจากเนี่ยตั้ง 39,000 มาเหลือประมาณ 27,000 เนี่ยกับ28,000 เหลือ 23,000 เนี่ยห่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะแต่เราก็ไม่ได้ฟันธงนะว่าเรื่องของห้องจะเป็นยังไงนะแต่ของเดิมก็คือราคาจากเยอะมาลดแบบลดลงมาเยอะมากอะ่ะ แล้วก็ซาลินโฮเทลทองหล่อ 32,000 เหลือ 27,000 เมเปิลโฮเทลจาก 33,000 เหลือ 27,500 แล้วก็ไอบิสอันที่ 3 แล้วแบงคอกสุขุมวิทพระโขนง 39,900 เหลือ 27,900 อันนี้ก็ลดเยอะ แล้วก็เจ้านี้คือเคยแนะนำว่าอันนี้ต้องมีจดทะเบียนสมรสนะถ้ามีใบทะเบียนสมรสสามีภรรยาก็จะเหลือแค่ประมาณ 40,000 ประมาณเกือบ 41,000 ก็เพิ่มขึ้นแค่ 50% จากราคาเดิม แล้วก็ SC Park จาก 42,000 เหลือ 28,000 เนี่ยแหละที่ว่าลดลงมาเยอะมาก แล้วก็ Holiday Inn Express Bangkok 38,000 เหลือ 28,500 ลดลงมา 9,500 เลย แล้วก็ Tree สุขุมวิท 38,000 เหลือ 29,000 พาร์คพาซ่าแบงคอกซอย 18 หมายถึงสุขุมวิทละมั้ง 39,000 เหลือ 29,000 Hotel Icon สุขุมวิทซอย 2 แบงคอก 43,000 เหลือ 30,000 คาซ่านิทราโฮเทลแบงคอก 43,000 เหลือ 32,000 สังเกตว่าโรงแรมที่เกือบ 40,000 หรือ 40,000 ต้นๆเนี่ยจะลดลงมาเยอะมาก ไม่รู้นะเพราะอะไร Rembrandt Hotel and Suites Bangkok 44,000 เหลือ 32,500 ต่อมานะครับ ALQ ชลบุรีบ้าง ใครอยากไปอยู่ชลบุรีซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่แถวแถวพัทยานะ ตอนนี้ยังมีแค่ไม่กี่ที่ ก็จะมี 2 ราคาเหมือนเดิมนะครับ ราคาเดิมกับราคาใหม่มาคู่กัน คือราคาเดิมคือสำหรับประเทศที่กักตัว 14 วันเหมือนเดิม แต่ว่าราคาใหม่คือประเทศที่ได้กักตัว 10 วัน ซันชัยการ์เด้นรีสอร์ทลดจาก 37,500 เหลือ 26,500 Astor Hotel and Residence พัทยา 37,000 เหลือ 28,000 Amber Hotel พัทยา 35,000 เหลือ 28,000 ก็ลดลงมาคล้ายๆกับโรงแรม ASQ ในกรุงเทพเลยนะ Green Park Resort 39,750 เหลือ 28,500 แล้วก็ Hotel J Residence 44,000 เหลือ 34,000 ครับ ก็คือลองเข้ามาดูในนี้นะครับ gonoguide.com/hotel แล้วก็มาดูอีเมลบางอันนะครับ ที่อาจจะมีข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติมบ้าง ตอนนี้ยังไม่ถึง 1 เมษาไง ฉะนั้นหวังว่านะ หวังว่าพอตั้งแต่ 1 เมษาแล้วเนี่ย ทุกโรงแรมคงจะได้รับแจ้งครบนะ คงจะมีการอัปเดตจนครบ แล้วก็ในเว็บไซต์ของศบคเนี่ยอย่างที่บอกนะ ไม่ยอมอัปเดตราคาใหม่เลย เราต้องอีเมลถามกันเอง อย่างอันนี้โรงแรมนี้ไม่ได้พูดชื่อนะเมื่อกี้นี้ Best Western Premier สุขุมวิทเนี่ยยังไม่อัปเดต เขาบอกว่า เกี่ยวกับลดวันกักตัวผู้เดินทางทั้งต่างชาติและไทยที่เดินทางจากต่างประเทศ ที่ลดจาก 14 วันเหลือ 10 วันเริ่ม 1 เมษายนนั้น แม้ว่าจะมีการประกาศโดยตัวแทนรัฐบาลไทย แต่สำหรับการเปลี่ยนวันกักตัวต้องได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งขณะนี้ยังมีความไม่แน่นอนในการลดวันกักตัว ฉะนั้นโรงแรมก็ยังแจ้งราคาไม่ได้ครับ งานนี้ ม้าเร็วได้ ฉะนั้นมีเนี่ยที่เอาพูดราคาไปแล้วเป็น 10 เนี่ยเขาลดไปแล้วไง เจ้านี้เขายังคงรอราชกิจจานะ ก็ยังไม่ได้ประกาศก็แจ้งราคามาก่อนสิ ก็คำนวณไว้ก่อน อย่างเจ้าเนี่ย เมื่อกี้เอาพูดชื่อนะ Holiday Inn Express เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการที่เอกสารตราครุฑออกมา แต่โรงแรมก็ขอเสนอราคาไว้ให้พิจารณาไว้ก่อนล่วงหน้าเห็นไหมต่างกันไหมล่ะ ราคาเดิม 16 วัน 15 คืน 38,000 แต่ราคาใหม่เหลือ 28,500 นะครับ อันนี้เมื่อกี้พูดไปแล้ว Holiday Inn แล้วก็ The Canal Hotel เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงนะ เพราะว่าไม่บอกมา รัฐบาลยังไม่อนุมัตินะคะ เป็นแค่นโยบายของทางรัฐออกมาค่ะ เรื่องการลดกักตัว อันเนี้ยเอาเข้าไป ต้องฉีดวัคซีนมาอย่างน้อย 2 สัปดาห์หรือไม่เกิน 3 เดือนค่ะ ไอ้นั่นมันทีหลัง ไอ้นั่นมันที่ลดเหลือ 7 วัน <laughs> นี่นะ บางเจ้ายังเข้าใจผิดก็ยังมี 10 วันเนี่ยเขาไม่ต้องฉีดวัคซีน หรือต้องรอทางกระทรวงออกจดหมายราชการตอนนี้เราเตรียมแพ็กเกจไว้แล้วค่ะ แต่ทำไมเราไม่ยอมบอกล่ะคะ ต้องรอประกาศทางการนะคะ เราถึงจะยอมบอกค่ะ ไอเราถึงจะยอมบอกนี่เอาพูดเอง ขั้นตอนมันเยอะ แล้วก็กฎของกระทรวงเปลี่ยนตลอดเวลานี่ไง เราเห็นถึงความไอ้นี่ของระบบของเราอะนะ แต่ยังไงเราต้องรอเอกสารจากราชการเท่านั้นค่ะโรงแรมเราต้องทำตามกฎนิดนึงค่ะครับแสดงว่าพวกที่เขาบอกมาแล้วคือเขาแอบหรือยังไง แล้วก็เมโทรพอยต์นะครับโรงแรมฮอตมากครับก็คือจะว่างอีกทีหนึ่ง12 เมษายนหมายความว่าไอ้ที่กักเท่าเดิมนี่คือยาวเหยียดจนห้องเต็ม อันนี้ให้ข้อมูลมางงๆนะครับ Greenview Hotel เขาบอกว่า เฉพาะมณฑลที่มีความเสี่ยงต่ำของโควิด -19 Mutant โปรดตรวจสอบกับสถานทูตแทนประเทศของคุณวงเล็บ12 วันทับ11 คืนแล้วก็มีอันนึง Notify เพิ่มเติม Quarantine 16 วัน 15 คืนสำหรับลูกค้าจากแอฟริกามีการตรวจโควิด3ครั้งวันที่ 1 7 13 ไม่สามารถออกข้างนอกห้องได้บวกจ่ายเพิ่ม 3,000 แต่อันเนี้ยเนี่ยสำหรับลูกค้าที่มาจากอังกฤษ สกอตแลนด์เวลส์ไอร์แลนด์ออสเตรเลียเหนือ ออสเตรเลียนี่มหา perfect เลยไม่ใช่เหรอเดนมาร์กสเปนสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมนีจอร์แดนเนเธอร์แลนด์เลบานอนแคนาดา จะได้รับอนุญาตให้ออกนอกห้อง 45 นาทีหลังการตรวจโควิดครั้งที่ 2 ในวันที่ 10 และรอผลจนกว่าการทดสอบจะออกมาเป็นลบอันนี้แหละคลุมเครือไม่รู้ว่าประเทศพวกนี้คือไม่ได้ 10 วันด้วยหรือยังไง ก็คือทดสอบในวันที่ 10 แล้วยังไงต่อ คือได้ 10 วันแต่จะแค่บอกเฉยๆว่าจะตรวจอีกทีนึงในวันที่ 10 หรือว่าไม่ได้ลดวันกักตัวอันนี้ยังไม่แน่ใจครับ ก็คิดว่าช่วงแรกๆเนี่ยคงต้องมีความวุ่นวายแน่นอนตามสไตล์ของประเทศเรา หมายถึงช่วงแรกคือหมายถึงว่าตั้งแต่ก่อน1 เมษายนจนกระทั่งหลัง1 เมษายนไม่กี่วันอย่างเงี้ยนะเพราะว่าทางการเนี่ยเขาปั่นการบ้านกันช้ามากป่านนี้ยังไม่รู้เลย ถึงจะมีบางโรงแรมแผลมๆออกมาแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาแค่เดาคือเขาตั้งของเขาไว้เองหรือยังไงเพราะว่าหลายๆที่ก็บอกมาแล้วว่ายังไม่ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉะนั้นถ้าเราเห็นประกาศของสถานทูตไทยในแต่ละประเทศหรือว่ามีข่าวออกมาว่าประกาศแล้วประเทศเสี่ยงต่ำในเดี๋ยวนะประกาศในราชกิจจานี่คือประกาศลดกักตัวเหลือ10หรือต้องประกาศรายชื่อประเทศด้วยคือมันต้องไปบันทึกรายชื่อประเทศที่โควิดกลายพันธุ์ในราชกิจจาด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็คือถ้าใครรีบมาก็เราจองวันไว้ตั้งแต่1 เมษายนเนี่ยนะก็ต้องถามโรงแรมแหละว่ามาจากประเทศนี้ตกลงได้ราคาเท่าไหร่ บางโรงแรมอาจจะให้ยังโอนราคาเดิมแล้วมาคืนเอาทีหลังอะไรเงี้ยนะก็คือเขาต้องรอประกาศก่อนไงส่วนใหญ่นะครับแล้วทีนี้เอาเป็นว่าใครได้ลองจองไปแล้วนะที่ว่าจะมาหลังตั้งแต่1 เมษายนเป็นต้นไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างวันที่ออฟพูดข่าวนี้คือ26 มีนาคมถ้าไม่นับวันนี้ก็อีก5 วันเองนะ ที่จะเริ่มใช้จริงแล้วอะหลายๆโรงแรมยังไม่รู้เรื่องเลย เอาเป็นว่ามันคือการปั่นการบ้านของทางการนั่นแหละที่ไม่ค่อยมีความชัดเจนเท่าไหร่คนภายนอกเขาก็ดูข่าวแล้วนี่ไงลดแล้วนู่นๆแบะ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 แต่ว่าพอมาดูสถานการณ์จริงแล้วคือมันวุ่นวายมากเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ได้ลองจองแล้วที่เข้าพักตั้งแต่1 เมษายนแล้วเป็นยังไงวุ่นวายหรือราบรื่นหรือยังไงก็แชร์ให้เราฟังได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ